นักข่าวพลเมืองวันนี้ชวนติดตามการฟื้นฟูนาร้างบ้านมาแบอำเภอยะหาจังหวัดยะลานะคะทิ้งร้างมานานกว่า 8 ปี คนรุ่นใหม่ชายแดนใต้ก็เลยชวนคนในชุมชนฟื้นวิถีการทำนาแบบดั้งเดิมปรับพื้นที่นาฟื้นความมั่นคงทางอาหารให้คืนกลับมาติดตามกับนักข่าวพลเมืองคุณไครียะ ระหมันยะค่ะ
พื้นที่นาร้างกว่า 20 ไร่ที่ถูกทิ้งร้างมากกว่า 8 ปี ในพื้นที่บ้านมาแบ ตำบลปะแต อำเภอยะหา จังหวัดยะลา จากอากาศที่แล้งจัดชาวบ้านจึงเว้นช่วงของการทำนาเป็นเวลานาน ทำให้ขาดเมล็ดพันธุ์สำหรับการเพาะปลูก วันนี้เพื่อนๆน้องๆ กลุ่มปัญญาชนเมล็ดพันธุ์แห่งการพัฒนา ได้ร่วมกันปรับพื้นที่นาให้กับชุมชน โดยการปรับหน้าดิน ขุดลอกแหล่งน้ำ รวมถึงการเก็บข้อมูลศึกษาเมล็ดพันธุ์ข้าวดั้งเดิมของพื้นที่ มาใช้สำหรับการเพาะปลูก นอกจากนี้ชุมชนยังได้ร่วมกันฟื้นฟูวิถีการทำนา สานความสัมพันธ์แบบดั้งเดิมของ3หมู่บ้าน ซึ่งเคยเป็นแหล่งปลูกข้าวของพื้นที่ให้กลับมา
เรามาถกแล้วก็ ทำวงพูดคุยเรื่องประเด็นฟื้นฟูนาร้าง ซึ่ง เป็น แผงนาที่ยาวนานแล้วก็ถูกทิ้งร้างประมาณ 8-9 ปี พอเรามาศึกษาดูที่นี่ว่าที่แผงนาแหล่งนี้เป็นพื้นที่รวมตัวของหมู่บ้าน แต่ก่อนนะข้าวที่เขากินกัน สามหมู่บ้านนี้ก็มาจากที่นี่
อันนี้เราก็ได้ ประสบการณ์จากที่เราไปลงพื้นที่ เรียนรู้เรื่องการดำนาหรือว่าการไถนาอะไรที่เกี่ยวกับนาทั้งหมดนี้ เราก็กลับมาฟื้นฟูในหมู่บ้านของเรา ในหมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านติดกับ เทือกเขา มีทั้ง ภูเขาหรือว่าถ้ำหมู่บ้านของเราจะแตกต่างกว่ากับพื้นที่อื่นๆที่มีการฟื้นฟูมาแล้วหลายๆสิบปี
นับเป็นครั้งที่ 3 แล้วที่กลุ่มปัญญาชนเมล็ดพันธุ์แห่งการพัฒนา เป็นทีมน้องๆ เยาวชน 3 จังหวัดชายแดนใต้ ที่รวมตัวกลุ่มเยาวชนและชาวบ้าน มาร่วมกันฟื้นฟูอาชีพดั้งเดิมของชุมชน เพื่อให้คนในพื้นที่ ได้เห็นถึงคุณค่าและความสำคัญของการทำนา ซึ่งเป็นวิถีชีวิตบนฐานทรัพยากรที่มีอยู่ภายในชุมชน ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกับเครือข่ายอื่นๆ
ดีใจได้พบ อะไรเพื่อนเพื่อน ชาวบ้านไม่ใช่เพื่อนมันญาติกันไง
อื
เรายังไม่ได้ทำนาหลายปีแล้ว พอเรามาเริ่มทำนี่รู้สึกว่าบรรยากาศมันเก่าๆ มันมาไหม เหมือน ตอนที่เรา ทำแต่ก่อน ได้ทำงานด้วยกัน ได้อะไรด้วยกัน
ตอนที่แรกๆที่ประชุมอ่ะ ก็แบบเห็นภาพจินตนาการว่าสถานที่อาจจะเรียบพื้นที่เรียบทั่วไป แต่ว่าพอมาจริงๆอ่ะก็คือต้องลงเนินก่อน แล้วก็พอมาที่นี่ก็แบบบรรยากาศบ้านๆทุกคนก็คือทั่วไปก็คือเหมือนแบบสมัยเด็กเลยอ่ะก็คือที่ไปเล่นน้ำไปจับปลา
จากปัญหานาร้างที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางด้านอาหาร และวิถีชีวิตอาชีพของชุมชน กลายเป็นองค์ความรู้ในการสร้างกิจกรรมที่เชื่อมโยงภูมิปัญญาและสารทรัพยากร เข้ามาเป็นส่วนสำคัญในการฟื้นอาชีพของชาวบ้าน ให้มีความเป็นอยู่ มีรายได้ที่ดีขึ้น ไครียะห์ ระหมันยะ นักข่าวพลเมืองรายงาน